เมื่อครั้นอายุมากขึ้น วาระการใช้ชีวิตใกล้จะหมดอายุขัยลง จึงทำให้หยางอินหวนนึกถึงบ้านหลังสุดท้ายนั่นก็คือสุสานของราชวงศ์หยางที่แห่งนี้นั่นเอง อย่างน้อยบรรพบุรุษน่าจะรู้ดีว่าแผ่นดินหยางเซี่ยร่มเย็นเพียงใดขณะที่เขาขึ้นปกครอง และก็ต้องรู้ว่าเขาทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายได้อย่างเต็มที่ เลยคิดว่าส่วนในความดีนี้อาจจะทำให้พวกวิญญาณที่อยู่ที่นี้พอจะเห็นใจเขาบ้างไม่มากก็น้อย เสียงกระแอมคอเจ้าของรูปร่างปริศนาได้ดังขึ้นท่ามกลางทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้สงบลงอย่างกระทันหัน หยางอินที่คุกเข่าอยู่ก็ยื่นหน้าเข้าไปใกล้เงานั้นยังไม่กริ่งเกรงว่าจะเป็นภัยอันตรายกับตัวเองแม้แต่น้อย แววตาของเขาจ้องมองขี้เท่านั้นปานประหนึ่งว่าเป็นอัญมณีที่มีค่าและพยายามเงี่ยหูฟังอีกฝ่ายว่าจะเปล่งเสียงใดออกมาอีกนอกจากการกระแอมเรียกเสียงสิ่งปริศนากระแอมคอประหนึ่งว่าในคอของมันมีสิ่งระคายเคืองอยู่ และสิ่งนั้นก็คือขี้เถ้าที่มันแฝงตัวอยู่น่ะสิ จากนั้นก็บ่นขมุบขมิบอย่างไร้เสียงกับตัวเองว่าไม่น่าเล่นใหญ่เลยจริงๆ สิ่งที่ไม่อาจล่วงรู้นี้แท้จริงคือหลันไฉ่เหอ หนึ่งในเซียนทั้งแปดของตำนานโปยเซียนนั่นเองมีชื่อเสียงเลื่องลือถึงความแปลกพิสดารหาเทพเซียนใดเหมือนได้ เพราะอะไรนาหรือเพราะเซียนองค์นี้หญิงก็ไม่ใช่ชายก็ไม่เชิงนะสิและยังมีประวัติไม่ชัดเจนอีกด้วย บ้างก็บอกว่าหลานไฉเหอนั้นเป็นวณิพกเที่ยวร้องเพลงขอทานตามหมู่บ้าน และยังมีพฤติกรรมประหลาดเหมือนกับคนไม่สมประกอบ คิมหันตรีดูชอบห่มเสื้อผ้าหนาชั้นแต่เหมันตรีดูกลับสวมเสื้อผ้าบางเบาเสียอย่างนั้น ที่สำคัญนั้นในมือจะถือกระรับอันหนึ่งใช้ขยับเป็นจังหวะขณะที่ถือตะกร้าดอกไม้เอาไว้อีกข้างแล้วเหตุไฉนเซียนเหนือโลกองค์นี้ถึงได้มาอยู่ที่นี่ได้ ไม่นานเหล่าดวงวิญญาณบัพบุรุษราชวงศ์หยางที่ยังไม่ได้เข้าสู่สังสารวัฏนั้นก็ออกมาจากป้ายวิญญาณ แขนซ้ายกอดไหสุรา มีใบหน้าแดงก่ำหนวดเครารกรุงรังอาภรณ์หลุดลุ่ยมองเห็นใบหูทัดกิ่งดอกเมยสีชมพู และกล่าวเสียงอ้อแอออกมาว่างานเลี้ยงคืนนี้เริ่มแล้วหรือท่านเซียนว่าแต่เจ้าเด็กน้อยที่นั่งอยู่ตรงนี้คือผู้ใดหรือ เด็กน้อยที่ว่าก็คือหยางอินที่มีภาพลักษณ์ดูแก่ชรา แต่เมื่อเทียบกับพวกเขาที่มีอายุวิญญาณสองร้อยกว่าปีแล้วนั้น นับว่าที่หยางอินยังเด็กมากนักหลันไฉเหอาศัยหัวแล้วกล่าวบอกออกไปว่าเจ้านี่เป็นลูกหลานของพวกเจ้ามิใช่หรือ จริงหรือ เจ้าเด็กนั่นคือคนตระกูลหยาง เฮ้อหลันไฉเหอถึงกับถอนหายใจออกมาเบาๆ จากนั้นก็หมุนตัวกลับมามองหยางอินที่นั่งคุกเข่า ต่อส่วนหยางอินน่ะหรือมองไม่เห็นเหล่าวิญญาณบรรพบุรุษขี้เมาของเขาหรอกแม้กระทั่งเสียงสนทนานี้ก็ด้วย เบื้องหน้ามองเห็นเพียงขี้เถ้ารูปร่างคนเท่านั้น ฮือถ้าเขาได้เห็นก็คงจะหมดหวังในคำอธิษฐานที่เอ่ยออกไปก่อนหน้าและรีบเอ่ยปากสั่งรื้อสุสานนี้ทิ้งแทนน่ะสิ หน้าตาดี สมแล้วที่เป็นลูกหลานคนตระกูลหยาง นั่นไม่ใช่เรื่องสำคัญ ที่สำคัญเจ้าหนูนี่มาคุกเข่าหน้าป้ายวิญญาณของพวกเราทำไมกัน ว่าแต่ท่านเซียนรู้หรือไม่หลันไฉเหอกอดอกพยักหน้ารับเซียนขี้เล่นองค์นี้จึงไล่กระจกสะท้อนเรื่องราวทั้งหมดของหยางอินให้เหล่าวิญญาณราชวงศ์หยวนได้ยนเต็มๆสองตาเหล่าวิญญาณล้อมวงดูอย่างตั้งใจพร้อมกับเสกกับแกล้มเคล้าสุรา ชมเรื่องราวทั้งหมดอย่างออกรสออกชาติ เมื่อละครได้จบลงก็มีความเห็นตรงกันว่าเอาหน้าการมีหลายภรรยาก็เป็นเรื่องธรรมดาของบุรุษมิใช่หรืออีกทั้งบุรุษที่ว่านี้คือฮ่องเต้อีกด้วย ยิ่งมีเหล่านางสนมมากเท่าไรก็ยิ่งบ่งบอกถึงอำนาจและบารมี ทว่าหลันไฉเหอนั้นเป็นเซียนประหลาด มีความคิดผิดแผกแตกต่างมาแต่ไหนแต่ไรจึงได้กล่าวกับพวกวิญญาณในที่นี้ว่าให้กล่าวตรงๆแล้วก็ การรักเดียวใจเดียวมิใช่ธรรมชาติของมนุษย์ส่วนใหญ่เท่าไรสินะนั่นแหละแหละท่านเซียนที่ท่านกล่าวออกมาถูกต้องแล้วมันก็ต้องมีเล็กมีน้อย ซุกตรงนั้น ซุกตรงนี้กันบ้าง มันเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับบุรุษอย่างพวกเราเราอืมหลันไฉเอกรางเสียงรับในลำคอ ใช้นิ้วถูคางพร้อมกับทำสีหน้าครุ่นคิดไปด้วย จากนั้นก็กล่าวออกมาต่อว่าแล้วเหตุใดพวกเจ้าทั้งหลายจึงไม่ยินยอมให้พวกนางมีบุรุษอื่นดูบ้างก็เหมือนกองทัพทหารฮ่องเต้มีแม่ทัพใหญ่หนึ่งคน แม่ทัพหนึ่งคนมีรองแม่ทัพได้อีกสิบคนรองแม่ทัพอีกสิบคนก็มีนายกองในได้อีกหลายสิบกองเป็นเช่นนี้เราก็ยิ่งแผ่อำนาจได้ยิ่งใหญ่มากขึ้นมิใช่หรือเหล่าวิญญาณที่กำลังยกไหสุราจดริมฝีปากถึงกับนิ่งค้าง ทำสีหน้าตกใจมองหลันไฉเหอในทันที แล้วรีบกล่าวแก้ในทันใดท่านเซียนการปกครองเยี่ยงทหารมิสามารถนำมาใช้ปกครองในเรือนได้ขอรับ มิเช่นนั้นก็คงวุ่นวายเอาการหลันไฉเหอลั่นเสียงหัวเราะดังสนั่น แล้วกล่าวขึ้นมาว่าข้าก็กล่าวไปนั่น พวกเจ้ามีลองมาพนันกับข้าเล่นๆดูหน่อยหรือว่า เจ้าเด็กน้อยนี้จะมีจิตใจแน่วแน่มั่นคงกับสตรีคนเดียวนี้ไปตลอดหรือจะเป็นเพียงคำกล่าวเลื่อนลอยของเขาเพียงขณะหนึ่งที่รู้สึก เมื่อวันเวลาผ่านไป ความตั้งมั่นนี้ก็ผุกร่อนเลือนรางและหายไปในที่สุดท่านเซียนจะเอาสิ่งใดมาพนัน ตอนนี้พวกข้าชักเริ่มสนุกขึ้นมาแล้วสิ เหล่าดวงวิญญาณรู้ซึ้งถึงธรรมชาติของมนุษย์เป็นอย่างดี เพราะครั้งหนึ่งนั้นพวกเขาก็คือมนุษย์ที่ใช้ชีวิตเต็มไปด้วยความโลภและกิเลสหนา จึงมั่นใจเลือกลงพนันว่าพวกข้าเลือกเป็นเพียงคำกล่าวเลื่อนลอยของเจ้าเด็กนี่นี่ในชั่วขณะหนึ่ง เมื่อเวลาผ่านไปเขาจะไม่ยึดติดกับสตรีเพียงแค่คนเดียว ไม่ช้าไม่นานจะมีหลายๆเหตุผลที่จะทำให้เขาเปลี่ยนใจไปเอง หลันไฉเหอเลิกคิ้วขึ้นสูงกอดอกแล้วครุ่นคิดว่าพนันชาติหนึ่งจะไปสนุกได้อย่างไรกัน เลยกล่าวออกไปว่าเช่นนั้นก็ให้เป็นดั่งคำอธิษฐานของเจ้าเด็กหนุ่มคนนี้ พวกเจ้าว่าควรจะให้โอกาสเขากี่ชาติกี่ภพดี เหล่าวิญญาณหันหน้าปรึกษากันอยู่หนึ่งเคอ จากนั้นก็กล่าวเสียงดังอย่างพร้อมเพรียงสิบชาติสิบภพ แปะ เสียงตบมือของหลันไฉเหอดังขึ้นเพราะเห็นพ้องกับเหล่าวิญญาณที่นี่ แล้วเอ่ยสรุปความทั้งหมดข้าพนันด้วยกรับที่อยู่ในมือลงข้างว่าเจ้าหนุ่มนี่จะรักมั่นคงผูกจิตคล้องวิญญาณกับสตรีนางนี้ จนกว่าดวงจิตของเขาจะมลายดับสูญ กรับของเซียนหลันไฉเหอ ขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในของวิเศษของเทพเซียน พวกข้าทั้งหมดเห็นพ้องต้องใจลงพนันครั้งนี้ด้วยตำหนักบรรพชนมอบให้เป็นที่พำนักของท่านเซียนหลัน เหล่าอดีตฮ่องเต้แคว้นหยางเซี่ยทั้งหลายเอ๋ย พวกเจ้าคงจะรู้ดีว่าวาจาที่เปล่งออกมานั้นสำคัญชะไหน หากรักษาไม่ได้พวกเจ้าก็จะกลายเป็นลูกสุนัขหลันไฉเหอเย้าแย่เหล่าดวงวิญญาณแล้วส่งเสียงหัวเราะดังก้องแล้วตอบกลับด้วยน้ำเสียงหนักแน่นพวกข้าคือสายเลือดของบุตรมังกร กล่าวคำไหนคือคำนั้นหากว่าพวกข้าแพ้พนันจะยอมเป็นวิญญาณเร่ร่อนออกจากตำหนักบรรพชนแห่งนี้แต่โดยดี ได้ยินแบบนี้ก็ชื่นใจหลานไฉเหอกล่าวรับแล้วหลุบตาลงมองหยางอินที่นั่งคุกเข่าอยู่ที่เดิม และขยับกลับหนึ่งครั้งให้เกิดเสียงหยางอินที่นั่งอยู่ได้จ้องขี้เถ้าปริศนาตรงหน้าอยู่นานร่วมสองเคอด้วยความหวังที่ล้นเปี่ยม แต่แล้วอยู่ๆขี้เถ้านั้นก็แตกออกไร้รูปร่างและหายไปกับสายลมหอบใหญ่ในชั่วพริบตาเดียว
แต่เดี๋ยวก่อน
เขาเปิดปากเอ่ยด้วยน้ำเสียงผาดห่วงสองมือไขว่คว้าไปกลางอากาศ แล้วครุ่นคิดในใจอย่างสับสนว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่
คำขอของข้าล่ะ คำขอของข้าเล่า
ตอนนี้เขาโหวกเวกโวยวายประหนึ่งคนเสียสติ ความหวังสุดท้ายได้หายไป เหลือเพียงความว่างเปล่าเท่านั้นแต่หารู้ไม่ว่าหลานไฉเหอาจได้รับคำอธิษฐานของเขาเอาไว้แล้วต่างหาก ฤดูกาลเปลี่ยนผัน วันเวลาเลยผ่าน วาระของชีวิตก็ดำเนินไปข้างหน้า และแล้ววาระครั้งสุดท้ายของหยางอินก็ได้มาถึง ดวงตาสีขาวฝ้าฟางจ้องมองเพดานในห้องนอนที่กว้างขวาง แต่รอบกายกลับเงียบเหงาวังเวงรอไรซึ่งคนรักเคียงข้างร่างกายที่นอนราบของหยางอินมองดูสงบนิ่ง แต่ในใจกลับว้าวุ่นสมองครุ่นคิดว่าจะมีโอกาสอีกครั้งให้เขาได้กลับไปแก้ไขความรักอีกครั้งหรือไม่ ถ้าครั้งนี้เขาหลับตาลง จะเป็นการนอนหลับครั้งสุดท้ายของชีวิตนี้ แสงสว่างเอ่ย ท้องฟ้าเอ่ย ต้นไม้เอ่ย หรือทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาได้เห็น และสัมผัสมาตั้งแต่เกิดจะไม่มีต่อไปอีกแล้วความตายนั้นเป็นเรื่องอนิจจา ผู้คนมักกล่าวเช่นนั้นอยู่เสมอ แต่สำหรับชายชราที่ใกล้ตาย เขาคาดหวังว่าการหลับครั้งสุดท้ายนี้ จะทำให้เขาฝันดีไปชั่วนิจนิรันดร์ ในเมื่อโลกแห่งความจริงนั้นไม่สามารถทำให้เขามีความสุขได้ อย่างน้อยการหลับตลอดกาลก็น่าจะทำให้เขามีความสุขในจินตนาการก็ยังดี ดวงตาของหยางอินค่อยๆดับแสงจงอย่างช้าๆ เป็นสัญญาณบอกว่าชีวิตในชาตินี้ของเขาได้สิ้นสุดลงข้างๆ เตียงหลังใหญ่นี้มองเห็นหลันไฉ่เหอที่แปลงกายเป็นขันทีนั่งมองด้วยสายตาอมยิ้ม และขบคิดในใจไปด้วยว่า ถึงแม้ว่าครั้งหนึ่งเจ้าจะสัมผัสถึงความยิ่งใหญ่มีอำนาจล้นมือ คนนับแสนศิโรราบ กระนั้นยังเป็นเบี้ยล่างให้กับกิเลสและแพ้ให้กับความตาย เอาเถิดเอาเถิดข้านั้นหาได้สนใจไม่ที่สนใจนะ หรือก็คือการพนันที่สร้างความบันเทิงใจนี้ ต่างหากหลันไฉ่เหอเป็นเซียนที่มีพฤติกรรมที่เดายาก เป็นเซียนที่ชอบดื่มสุราเมาไม้ บางวันก็เอาเหรียญอีแปะมาร้อย เป็นพวงยาววิ่งไปตามถนน พร้อมกับส่งเสียงหัวเราะอย่างสนุกสนานอีกด้วย อีกทั้งยังมีนิสัยกล้าได้กล้าเสีย และทุกครั้งที่เขาลงเล่นการพนันมักจะเป็นฝ่ายชนะอยู่เสมอ แต่ไม่รู้ว่าพนันครั้งนี้เขาจะชนะอีกหรือไม่